ถ้าพูดถึงคนรวยในยุโรป หลายคนก็อาจจะนึกถึงสวิสหรือเยอรมัน แต่ถ้าพูดถึงคนที่เข้าใจเรื่องเงินที่สุดในโลก ชื่อหนึ่งที่มักถูกพูดถึงคือชาวดัตช์หรือคนเนเธอร์แลนด์ ประเทศเล็กๆ ที่เคยล้มละลายในศตวรรษที่ 17 แต่กลับเป็นผู้ให้กำเนิดตลาดหุ้นแห่งแรกของโลก และสร้างระบบบริษัทมหาชนขึ้นมาก่อนใครอีกด้วย ในวันนี้ครับเราจะไปดูกันว่าทำไมเนเธอร์แลนด์ถึงเข้าใจเรื่องเงินดีเป็นอันดับต้นๆของโลก จุดต่ำสุดทางเศรษฐกิจของพวกเขาคืออะไร และคนดัตช์มีนิสัยทางการเงินอะไรบ้าง ที่ทำให้พวกเขาอยู่รอดได้ทุกยุคทุกสมัย พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่เงียบที่สุดในยุโรป เศรษฐกิจนิ่ง การเมืองนิ่ง จนแทบจะไม่มีข่าวอะไรให้โลกภายนอกตามเลยก็ว่าได้ แต่ล่าสุดประเทศที่เงียบเกินไปนี้ก็กลับกลายเป็นกระแสขึ้นมาทันที เพราะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ชื่อว่าร็อบ เจตเทนประกาศว่าตัวเองเป็นเกย์อย่างเปิดเผย ต้องยอมรับว่าเนเธอร์แลนด์คือหนึ่งในประเทศแรกๆของโลกที่สนับสนุนความหลากหลายทางเพศอย่างจริงจัง ตั้งแต่การแต่งงานเพศเดียวกันไปจนถึงสิทธิเท่าเทียม แต่การที่ผู้นำสูงสุดของประเทศยืนขึ้นมาบอกว่า ผมเป็นเกย์และผมภูมิใจในตัวเอง นี่แหละครับ คือสัญลักษณ์ของประเทศที่ให้ความสำคัญกับคุณค่าของมนุษย์มากกว่าเพศหรือภาพลักษณ์ทางการเมือง และทำให้ทั้งโลกต้องหันกลับมามองว่า ประเทศเงียบๆที่ชื่อเนเธอร์แลนด์กำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเสรีภาพ ความเท่าเทียม และความเป็นผู้นำในยุคใหม่นี้ คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่า ชาวดัตช์มีเงินออมเฉลี่ยถึง 152,520 ยูโร สูงที่สุดในยุโรปทั้งหมด แต่เบื้องหลังความประหยัดอย่างมีระเบียบนี้กลับมีประวัติศาสตร์สุดแสนเจ็บปวด ที่ทำให้พวกเขาเรียนรู้บทเรียน จนกลายเป็นนิสัยการเงินที่น่าเหลือเชื่อ ในศตวรรษที่ 17 เนเธอร์แลนด์คือมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกเลยนะครับ อัมสเตอร์ดัมเนี้ยเป็นเมืองที่รวยที่สุดในโลกตะวันตก มี GDP ต่อหัวมากกว่าปารีสถึง 4 เท่า ทั้งหมดนี้เกิดจาก VOC Dutch East India Company บริษัทข้ามชาติแห่งแรกของโลกที่มีระบบหุ้นสมัยใหม่ มูลค่าสูงสุดถึง 8.2 ล้านล้านดอลลาร์ เมื่อเทียบต่อค่าเงินในปัจจุบัน เกือบเท่ากับ GDP รวมของเยอรมนี อังกฤษ และฝรั่งเศสในยุคนี้รวมกันเลยล่ะครับ เมืองอัมสเตอร์ดัมกลายเป็นศูนย์กลางการเงิน และชาวดัตช์ก็เริ่มมีชื่อเสียงเรื่องความเข้าใจในระบบเศรษฐกิจ พวกเขาคิดเป็นระบบ คำนวณความเสี่ยง และรู้จักการกระจายความเสี่ยง ตั้งแต่ 400 ปีก่อนที่โลกจะใช้คำนี้เสียอีกครับ และแล้ว ความมั่งคั่งก็พาไปสู่โศกนาฏกรรมทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ จุดต่ำสุดของที่นี่ก็ได้เกิดขึ้น Tulip Mania ฟองสบู่การเงินครั้งแรกของโลก ในปี 1934 ชาวดัตช์เริ่มคลั่งไคล้ดอกทิวลิปเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นดอกไม้แปลกใหม่จากอาณาจักรออตโตมัน ราคาของหัวดอกทิวลิปพุ่งสูง จนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งฐานะ เรียกได้ว่าใครมีดอกทิวลิปปลูกไว้ที่บ้าน ฉันรวยมาก ว่างั้น ราคาของหัวดอกทิวลิปอย่างเช่น หัวเซมเปอร์ออกัสตัส1หัว มีค่าเท่ากับที่ดิน 5 เฮกตาร์ หัวไวส์รอย1หัว แลกได้กับตะกร้าสินค้ามูลค่า 2,500 ฟลอริน หัวดอกไม้บางหัวราคาสูงกว่าบ้านหนึ่งหลังอีกด้วยครับในตอนนั้น ผู้ค้าขายทิวลิปทำกำไรได้ถึง 60,000 ฟลอรินต่อเดือน เทียบเท่าประมาณ 61,700 ดอลลาร์ในปัจจุบัน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1637 ฟองสบู่ดอกทิวลิปแตก ราคาดิ่งลงภายในไม่กี่สัปดาห์ พ่อค้าหลายคนล้มละลาย มิตรภาพแตกสลาย ความไว้วางใจในสังคมก็ถูกทำลาย สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดฟองสบู่ดอกทิวลิป ข้อที่ 1 ดอกทิวลิปเป็นของหรูที่ใหม่และหายากมากในยุคนั้น ทิวลิปเป็นดอกไม้จากตุรกีไม่ใช่พืชท้องถิ่น ช่วงที่ถูกนำเข้ามายุโรปใหม่ๆ มันแปลกตาหรูหรา และถือเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นสูง ยิ่งสีแปลก เช่นลายแตกๆ หรือมีลวดลายเฉพาะจากไวรัสในหลอดดอก เรียกว่า broken tulip ยิ่งทำให้ราคาแพงมหาศาล ของหายากบวกกับดูดีทำให้คนอยากได้มากขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่ 2 ความเชื่อว่าราคาจะขึ้นไปเรื่อยๆ คนเริ่มเชื่อว่าทิวลิปคือสินทรัพย์ปลอดภัยเพราะราคาขึ้นทุกปี จนเกิดความคิดที่ว่า ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ขายได้แพงกว่าแน่ๆ นี่คือพฤติกรรมที่เรียกว่าเก็งกำไรแบบฝูงชน herd behavior คนซื้อเพราะไม่อยากพลาด ไม่ใช่เพราะต้องการทิวลิปจริง ๆ ข้อที่ 3 การซื้อขายแบบสัญญาซื้อขายล่วงหน้า future contracts นี่คือจุดที่ทำให้มันพังเลยล่ะครับ คนในยุคนั้นเริ่มซื้อสัญญาว่าจะซื้อทิวลิปในอนาคต แม้จะยังไม่มีดอกจริงก็ตาม เหมือนซื้อขายราคาอนาคตของหุ้น ตัวอย่างเช่น วันนี้จ่ายเงินจอง รออีก 6 เดือนดอกออกแล้วค่อยรับของ แต่ระหว่างนั้นสามารถขายสัญญาให้คนอื่นได้ นี่ทำให้เกิดการเก็งกำไรมากเกินจริง มันคือการซื้อขายบนความหวัง มันคล้ายการซื้อขายใบสัญญามากกว่าซื้อดอกไม้จริง ๆ ข้อที่ 4 คนทั่วไปแห่เข้ามาเก็งกำไร ช่วงท้ายๆ ไม่ใช่แค่คนรวยเท่านั้นที่ซื้อนะครับ แต่รวมไปถึงช่างไม้ ชาวนา พ่อค้าเล็กๆ ทุกคน เริ่มขายของ ขายบ้านที่ตัวเองมี เอาเงินไปซื้อสัญญาทิวลิป เพราะคิดว่าราคาจะขึ้นไม่หยุด นี่คือสัญญาณอันตรายของฟองสบู่ที่เกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัย ข้อที่ 5 ข่าวลือและสื่อในยุคนั้นทำให้ความบ้าคลั่งลามไวมาก ถึงแม้ว่าในยุคนั้นจะไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่มีตลาดนัดกลางเมือง และโรงเหล้าที่คนรวมตัวกัน ข่าวลือแบบนี้แพร่เร็วมากๆ เช่นมีคนพูดว่า คนเพิ่งขายทิวลิปแล้วรวยภายในคืนเดียว ราคาจะเพิ่มอีกเท่าตัวในปีหน้า ความคาดหวังเกินจริงทำให้ตลาดโฟกัสแต่ราคาลอยๆ ไม่ใช่ราคาจริง ข้อที่ 6 ความโลภบวกกับความกลัวพลาด คนซื้อเพราะกลัวว่าไม่ซื้อวันนี้พรุ่งนี้อาจซื้อไม่ได้แล้ว เป็นพฤติกรรมทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นในทุกฟองสบู่ เหมือนบิตคอยน์ปี 2017 หรืออสังหาบางประเทศ และข้อที่ 7 เมื่อมีคนขายมากกว่าคนซื้อ ทุกอย่างพังทันที วันหนึ่ง มีคนกลุ่มเล็กๆ เริ่มรู้สึกว่า ราคาแพงเกินไปแล้ว เลยขายทุกราคาเพื่อทำกำไร เมื่อราคาหยุดขึ้นและเริ่มตก คนอื่นก็รีบขายตาม สัญญาซื้อขายล่วงหน้าแตกและล้มเป็นโดมิโน ราคาเหลือศูนย์ภายในไม่กี่สัปดาห์ คนที่ซื้อตอนปลายฟองสบู่ก็เจ๊งและหมดตัวตามๆกันไป และนี่คือบทเรียนการเงินแรกของโลกที่สอนว่าไม่มีอะไรที่ราคาจะขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่ได้สร้างมูลค่าจริงๆ เงินต้องมาพร้อมสติไม่ใช่อารมณ์ ถึงแม้ว่านักประวัติศาสตร์สมัยใหม่จะบอกว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิด แต่บาดแผลทางจิตวิทยานั้นลึกมากครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชาวดัตช์กลายเป็นคนที่หวาดระแวงเรื่องการลงทุนเก็งกำไร และหันมาคลั่งไคล้เรื่องความประหยัดอย่างมีวินัยแทน ชาวดัตช์จึงเริ่มพัฒนาแนวคิดเรื่องความมั่นคงทางการเงิน และการไม่ใช้เงินตามกระแส และวิกฤตก็ยังไม่จบ จากฟองสบู่ทิวลิปกระโดดมาศตวรรษที่ 21 ก่อนปี 2008 เนเธอร์แลนด์ดูแข็งแกร่งหนี้รัฐบาลต่ำ งบประมาณเกินดุล การว่างงานก็น้อยมากๆ แต่พอวิกฤตการเงินโลกเข้ามา ทำให้ในปี 2008 เศรษฐกิจหยุดนิ่ง ปี 2009 GDP หดตัวติดลบ 3.9%ปี 2015 เข้าสู่ภาวะถดถอย 2 รอบ Double Dip Recession ยาวนานถึง 7 ปี เหตุผลที่ทำให้ภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็คือ มีระบบเศรษฐกิจแบบเปิด สูงมากเกินไปที่นี่พึ่งพาการค้าโลกอย่างมาก ธนาคารดัตช์ให้กู้เงินกรีซและไอร์แลนด์หลายหมื่นล้านยูโรหนี้จำนองบ้านสูงที่สุดในยุโรป และรัฐบาลใช้เงิน 90 พันล้านยูโรคิดเป็น 15%ของ GDP เพื่อนำไปช่วยระบบการเงินในประเทศ ทำให้หนี้รัฐบาลพุ่งจาก 45%เป็น 60%ของ GDP ภายในไม่กี่ปี ครั้งนี้ทำให้ชาวดัตช์เรียนรู้อีกครั้งว่า ความระมัดระวังเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องตลก จากความพังสู่ระบบการเงินที่มั่นคงที่สุดในยุโรป หลังฟองสบู่แตกเนเธอร์แลนด์เรียนรู้บทใหญ่เรื่องความเสี่ยง พวกเขาจึงเริ่มสร้างระบบการเงินที่โปร่งใสและรอบคอบขึ้นมาใหม่ ธนาคารแห่งแรกของโลกที่มีระบบเก็บเงินและโอนเงินระหว่างประเทศก็ถือกำเนิดที่นี่ ชื่อว่าอัมสเตอร์ดัมวิสเซลแบงก์ระบบนี้ทำให้เนเธอร์แลนด์กลายเป็นศูนย์กลางการเงินของยุโรปในศตวรรษที่ 17 ถึง 18 และแม้ต่อมาจะเสียตำแหน่งให้กับอังกฤษ แต่พวกเขายังคงรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจไว้ได้ ด้วยนิสัยสำคัญอย่างหนึ่งคือ ใช้เงินอย่างมีสติ รู้คุณค่าของทุกยูโร ในปี 2025 เนเธอร์แลนด์มีจำนวนประชากรโดยประมาณ 18.3 ล้านคน มี GDP ต่อหัว ข้อมูลในปี 2024 อยู่ที่เป็นประมาณ 68,000 ดอลลาร์สหรัฐ อะไรทำให้เนเธอร์แลนด์รวย และที่นี่มีรายได้มาจากอะไร เนเธอร์แลนด์มีเศรษฐกิจแข็งแกร่งด้วยปัจจัยหลายด้าน 1. ทำเลที่ตั้งและโครงสร้างพื้นฐาน ตั้งอยู่ในยุโรปตะวันตก มีพอร์ตสำคัญอย่าง Port of Rotterdam โรเทอร์ดัม ซึ่งถือเป็นหนึ่งในท่าเรือที่ใหญ่สุดของยุโรป จึงเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์การค้า ระบบคมนาคมทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถเชื่อมโยงกับตลาดยุโรปได้อย่างรวดเร็ว 2. เศรษฐกิจเปิดและการค้าโลก เนเธอร์แลนด์เน้นการส่งออกเป็นหลัก มีบริษัทต่างชาติจำนวนมากตั้งสำนักงานใหญ่ยุโรปที่นี่ และมีแรงงานหลายภาษาที่พร้อมรองรับ เศรษฐกิจของประเทศมีลักษณะขนาดเล็กแต่ได้ผล small country open economy คือพึ่งพาการค้าการลงทุนต่างประเทศและการให้บริการระดับสูง 3. นวัตกรรม เทคโนโลยี และการเกษตรที่มีประสิทธิภาพ ประเทศนี้มีฐานนวัตกรรมสูง มีบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกในเมืองอัมสเตอร์ดัม และมีการผสมผสานระหว่างภาครัฐ เอกชน มหาวิทยาลัยให้เกิดความร่วมมือทางนวัตกรรม ด้านเกษตรและแปรรูปอาหาร Agri-Food ก็เป็นจุดแข็งสำคัญของประเทศ โดยมีการผลิตส่งออกพืชผล สินค้าเกษตรแปรรูปในระดับโลก 4. โครงสร้างภาษี และสภาพแวดล้อมธุรกิจที่ดึงดูดนักลงทุน มีสิทธิประโยชน์ด้านธุรกิจ โดยเฉพาะการดึงดูดบริษัทข้ามชาติให้มาตั้งที่นี่ พร้อมแรงงานที่มีทักษะ มีหลายภาษา และมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับ ระบบความมั่นคงของประเทศดี เครดิตประเทศจัดอันดับสูง จึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน ต่อมาก็มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยว่าแล้วนิสัยการเงินของชาวดัตช์เป็นยังไง บอกเลยว่าแปลกและไม่เหมือนใครจริง ๆ ครับ นิสัยการเงินที่ 1คำว่าหนี้เท่ากับความผิดในภาษาดัตช์ในภาษาดัตช์คำว่า schuld มีความหมายสองอย่างหนี้สิน debt หรือบาป guilt เพราะฉะนั้นสำหรับชาวดัตช์การมีหนี้เท่ากับรู้สึกผิด พวกเขาเกลียดบัตรเครดิต ส่วนใหญ่ใช้แค่บัตรเดบิตซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งไม่รับบัตรเครดิตเลย เพราะถือว่าการใช้เงินที่ยังไม่มีเป็นบาป กฎเหล็กของพวกเขาคือ own it then spend it มีก่อนแล้วค่อยใช้ เรื่องที่คนไม่ค่อยรู้ นิสัยคุยเรื่องเงินตรงไปตรงมา ต่างจากหลายประเทศที่อายหรือเลี่ยงการพูดเรื่องเงิน แต่คนดัตช์กลับตรงไปตรงมามาก ถ้าคุณไปกินข้าวกับเพื่อนชาวดัตช์คุณอาจจะได้ยินคำว่า let's go Dutch ซึ่งหมายถึงแชร์จ่ายคนละครึ่ง นั่นไม่ใช่ความงก แต่คือความยุติธรรมในมุมมองของพวกเขา พวกเขาเชื่อว่าเราทุกคนรับผิดชอบชีวิตตัวเอง และเงินไม่ควรเป็นเรื่องที่ต้องปิดบัง ทำให้เกิดเป็นนิสัยการเงินที่ 2 going Dutch จริงจัง แยกบิลถึงแม้จะแค่ 2 ยูโรก็ตาม คำว่า going Dutch แยกจ่ายกันเอง มันเริ่มจากแอปที่ชื่อว่า Tikkie กลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม Tikkie คือแอปโอนเงิน ขอเงินผ่านลิงก์ที่ได้รับความนิยมมากในประเทศเนเธอร์แลนด์ พัฒนาโดย ABN AMRO Bank หนึ่งในธนาคารใหญ่ของประเทศ ใช้กันเยอะมากจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของชาวดัตช์ Tikkie คือแอปที่ให้คุณส่งลิงก์ให้เพื่อนจ่ายเงินกลับมา แชร์บิล หารค่าใช้จ่าย เก็บเงินกลุ่ม จ่ายเงินด้วยการกดลิงก์ง่ายๆ คนดัตช์จะพูดกันบ่อยๆว่า "I'll send you a Tikkie" แปลว่าเดี๋ยวส่งลิงก์ให้จ่ายมากลับนะ ในปี 2020 มีการส่งคำขอเงินมากกว่า 10,000 รายการต่อวันสำหรับยอดที่ต่ำกว่า 2 ยูโร ส่งไปที่ Tikkie แม้แค่ค่าช็อกโกแลต 1.20 ยูโร ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ การแยกบิลไม่ใช่เรื่องตระหนี่แต่เป็นเรื่องของความยุติธรรม คุณจ่ายในสิ่งที่คุณใช้ไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณใคร ไม่รู้สึกผิด นี่คือปรัชญาแบบชาวดัตช์นั่นเองครับ
นิสัยการเงินที่ 3 สอนเด็กเรื่องเงินตั้งแต่เล็กมาก Zakgeld เด็กดัตช์ได้รับ Zakgeld เงินออม ตั้งแต่อายุน้อยมากๆ พ่อแม่จะสอนให้ลูก บันทึกรายรับรายจ่าย ออมเงินเป็นส่วนแบ่ง ต้องทำงานพิเศษด้วยตัวเอง เช่นแจกหนังสือพิมพ์ หรือทำงานซูเปอร์มาร์เก็ต หลักการคือพึ่งตัวเอง self reliance เมื่อโตขึ้น พวกเขาไม่คาดหวังให้ใครดูแล แม้แต่พ่อแม่เอง ซึ่งต่างจากหลายวัฒนธรรมในเอเชีย ที่เน้นการพึ่งพาครอบครัว นิสัยการเงินที่ 4 ประเทศที่ไม่ใช้เงินสด เนเธอร์แลนด์เป็นสังคมไร้เงินสดเกือบสมบูรณ์ สถิติคือในปี 2017 การจ่ายด้วยบัตรแซงหน้าเงินสด ปัจจุบันมีเพียง 20%ของธุรกรรมที่ยังใช้เงินสดอยู่ ร้านหลายแห่งไม่รับเงินสดเลย แม้แต่กาแฟที่มหาวิทยาลัย การเพย์ด้วยมือถือ contactless payment เป็นเรื่องปกติ แม้แต่รถโดยสารสาธารณะก็แตะจ่ายสะดวกรวดเร็ว เหตุผลคือระบบธนาคารดิจิทัลที่นี่ล้ำหน้ามาก ติดตามรายจ่ายได้ง่าย ประหยัดเวลา มีระเบียบ แต่ชาวต่างชาติที่มาใหม่มักงง เพราะยังจะหยิบเงินสดจ่าย แต่คนดัตช์จะมองว่าคุณแปลก และนิสัยการเงินที่ 5 ออมเงินได้สูงที่สุดในยุโรป แต่รู้จักสนุกกับการใช้ชีวิต ข้อมูลจากเว็บไซต์ IO Plus รายงานว่า ชาวดัตช์มีเงินออมเฉลี่ย 152,520 ยูโรต่อคน หรือประมาณ 5,741,000 บาท ซึ่งเป็นการออมที่สูงที่สุดในสหภาพยุโรป พวกเขาออมในรูปแบบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเงินสดในธนาคาร พันธบัตร หุ้น กองทุน กองทุนบำเหน็จบำนาญส่วนตัว แต่ความประหยัดนี้ไม่ได้หมายถึงตระหนี่ เพราะพวกเขาเองก็ยินดีที่จะใช้เงินไปกับการท่องเที่ยว การศึกษา และสิ่งที่มีคุณค่าจริง ๆ หลักคิดคือ normal is crazy enough ความธรรมดาก็พอแล้วไม่เห็นต้องฟุ่มเฟือย พวกเขาไม่โชว์ความมั่งคั่ง ไม่อวดรวย เพราะมรดกแบบคาลวินิสต์ที่เน้นความเรียบง่าย การออมอย่างพอดี การไม่โอ้อวด และมีระเบียบวินัย นี่คือความสุขที่แท้จริงของพวกเขา
ที่นี่มีระบบป้องกันการเป็นหนี้เข้มงวดที่สุดในโลก พูดง่ายๆคือ ใครจะเป็นหนี้ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเนเธอร์แลนด์ไม่มีระบบ credit score แบบอเมริกา แต่มี BKR Dutch Credit Registration Office ระบบจดทะเบียนหนี้ส่วนกลาง วิธีทำงานของระบบนี้ก็คือ ถ้าคุณจ่ายบิลตรงเวลา มีรายได้มั่นคง เท่ากับว่าคุณมีความน่าเชื่อถือ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณผิดนัดชำระ เท่ากับว่าคุณเข้าบัญชีดำ BKR ทันที และเมื่อคุณไปขอสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านซื้อรถ ธนาคารจะรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินทุกประเภทที่คุณมีสัญญาเช่ารถยนต์ที่เหลือ แม้แต่สัญญาการซื้อมือถือก็นับด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือ รัฐบาลดัตช์ทำให้เกือบเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้เงินเกินตัว จากประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 400 ปีของชาวดัตช์เราได้บทเรียนอะไรบ้าง บทเรียนที่ 1 ความระมัดระวังเกิดจากประสบการณ์ จากชูลิปเมเนียและวิกฤต 2008 สอนให้รู้ว่าฟองสบู่ทางการเงินมีจริง และอันตรายน่ากลัวกว่าที่คิด บทเรียนที่ 2 วินัยทางการเงินเริ่มจากวัฒนธรรม สอนลูกตั้งแต่เล็ก สร้างนิสัยการเงินที่ดีตั้งแต่เนิ่นๆ บทเรียนที่ 3 เทคโนโลยีช่วยจัดการเงินได้ดี ระบบดิจิทัลที่ดีทำให้ติดตามรายจ่ายง่าย ประหยัดได้มากขึ้น บทเรียนที่ 4 การออมที่ไม่ขัดกับความสุข ชาวดัตช์มีคุณภาพชีวิตดี happy ได้ แม้จะประหยัดก็ตาม บทเรียนที่ 5 ความโปร่งใสและความยุติธรรม Going Dutch ไม่ใช่ความตระหนี่แต่เป็นความซื่อสัตย์ต่อกัน
มาดู Comment of the Day กันครับ
นิสัยการเงินของชาวดัตช์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลลัพธ์จากประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวด วัฒนธรรมที่เคร่งครัด และการเรียนรู้จากความล้มเหลว จากประเทศที่เคยมีฟองสบู่การเงินครั้งแรกของโลก กลายเป็นประเทศที่จัดการเงินเก่งที่สุดในยุโรป ครั้งหน้าที่คุณได้รับทิกกี้จากเพื่อนดัตช์อย่าคิดว่าเขาตระหนี่เขาแค่กำลัง going Dutch ดูแลความสัมพันธ์แบบดัตช์ที่เน้นความยุติธรรมและความเท่าเทียมนั่นเองครับ เนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่อยู่ต่ำกว่าน้ำทะเล แต่ไม่เคยยอมให้ชีวิตอยู่ต่ำกว่าใคร เพราะพวกเขาเข้าใจว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่จะมีเงินมากแค่ไหน แต่คือจัดการมันอย่างไร วันนี้พวกเขากลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ระบบการเงินมั่นคงที่สุดในยุโรป นิสัยของชาวดัตช์จึงสอนเราว่า ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากวินัย ความคิด และความซื่อสัตย์ต่อเงินของตัวเอง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบนิสัยการเงินของชาวดัตช์ข้อไหนมากที่สุด
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ